สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ทำบุญท่องเที่ยวทั่วไทยค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่เดอะคาพ๊อคนะคะ รีสอร์ทเขาค้อค่ะ ต่ายจะอยู่ที่เนี่ย2 คืน 3 วัน เดี๋ยวไปดูกันว่าที่เนี่ยมีห้องกี่ type แล้วมีอะไรน่าสนใจบ้าง แล้วบรรยากาศที่เนี่ยเป็นยังไงนะคะ ตามไปดูกันเลย ที่เนี่ยค่ะมีทั้งหมด3 type นะ แต่ type ที่ต่ายอยู่เนี่ยเป็น type ของวิลล่าค่ะ วิลล่าเขาจะมีอยู่ 5 หลัง เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง ว้าว พอเปิดประตูเข้ามาในห้องนะคะ เราก็เจออ่างอาบน้ำกลางแจ้งค่ะ นั่งรถมาเหนื่อยๆเมารถนี่นะ เมาเขาดีกว่า <laughs> เนี่ยนอนแช่น้ำในอ่างนี่มันฟินมากเลยนะ ต่ายชอบแบบเป็นผู้หญิงติดอ่างอะ ของใช้ในห้องน้ำนะคะ ครบเลยค่ะ มินิบาร์ในห้องนะคะ ทานได้หมดเลยนะ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มค่ะ ถ้าน้ำไม่พอขอน้ำเพิ่มได้นะจ๊ะ ด้านหน้านะคะที่เราเห็นอยู่ 5 หลังเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นพูลวิลล่าค่ะ ก็จะต่างจากวิลล่าที่ต่ายอยู่นะ ก็คือจะต่างกันตรงแค่ว่าทางวิลล่าที่ต่ายอยู่ก็จะมีตาข่าย ส่วนพูลวิลล่าเนี่ยเขาจะมีเป็นสระว่ายน้ำค่ะ ตกแต่งภายในเหมือนกันค่ะ พื้นที่เท่ากันค่ะ อีก type หนึ่งนะคะ ก็ตรงนี้ค่ะจะเป็นตัวของ deluxe นะคะ มีทั้งหมด 16 ห้องอยู่ในตัว อาคารเลยนะคะ ทานข้าวก็จะง่าย ตอนเช้าอะค่ะ เราจะต้องมาทานข้าวตรงนี้นะ ว่ายน้ำได้
สระที่นี่น่าว่ายนะ
ใช่สระที่นี่น่าว่ายไปดู เมนูอาหารเย็นนี้ว่าเขามีอะไรบ้าง นี่กังหันลมไม่รู้ในกล้องเห็นไหมตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น ที่เรา ไปนี่มา ไปเที่ยวมาแล้วไปถ่ายรูปมา คลิปก่อนหน้านี้ค่ะเนี่ยที่นู่น ทางขึ้นโหดมากค่ะหรือโหดจริงๆยอมรับเลย
แต่ถนนดี
ใช่ถนนดีแต่แบบ ของที่เข้าไปนี่อยากเข้าทางไหนอยากจะออกทางนั้น
เอาเมนูมาดูสินะ
คือที่เนี่ยครัวตอนเย็นอ่ะเขาจะเปิดประมาณ5 โมง แล้วก็ปิด2 ทุ่มแต่รับออเดอร์อาหารสุดท้ายเลยเนี่ยก็คือทุ่ม 40นะจ๊ะ สลัดไก่ซีซ่าสลัดเบคอน มีอาหารไทยบ้างไหม มียำวุ้นเส้นยำรวมมิตร ต้มยำ มีอะไรปลาหมึกผัดผงกะหรี่ทะเลผัดผงกะหรี่
อรุณสวัสดิ์ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรายอาหารของโรงแรมเดอะคาพอคกันว่าวันนี้มีอะไรบ้าง ไปดูกันค่ะ บรรยากาศยามเช้า อากาศดีนะ นี่ดูแสงพระอาทิตย์กำลังขึ้น ไม่รู้เห็นไหมในกล้อง ไปเดี๋ยวเดินสูงไปอีกหน่อย ไปดูกัน โอ้มีของโปรดหนู กะหล่ำปีน้ำปลาของข้าวต้ม เป็นอะไรกับผัดกะหล่ำปีอ่ะ กินยังไงก็อร่อย หนูเป็นอะไรก็ไม่รู้ ที่นู่นว่า อร่อยแล้วเนาะ ที่นี่หอมกว่า แต่กะหล่ำปีที่นี่หวานนะ
วันนี้ต่ายชอบมากเลยค่ะ ไม่เสียดายเลยอะที่มานอน2คืน3วัน เพราะว่าเมื่อคืนนะคะฝนตกทำให้ตอนเช้ามีหมอกอ่อนๆ
ไป ล็อกเลย
เหมือนอยู่ในสวรรค์เลย ท่ามกลางรีสอร์ทนะคะ ปกคลุมไปด้วยหมอกอะ บรรยากาศดีค่ะ ชอบวันนี้มากๆ ก็มานอนที่เนี่ย2คืนประทับใจหลายๆอย่างมากนะคะ เรื่องการบริการแล้วก็ความสะอาดของที่นี่ และที่สำคัญมีอ่างแช่น้ำอุ่นนี่สบายฟินมากจริงๆ เตียงนะคะ ต้องบอกว่าที่เนี่ยถ้าใครเนาะมาพักผ่อนหรือขับรถมาทางไกลปวดเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวแช่น้ำในอ่างอุ่นๆเสร็จ แล้วมานอนเตียงนะคะ เตียงนี่เป็นเตียงดูดวิญญาณจริงๆ คือนอนไม่ปวดหลังและหลับลึกมากไม่ต้องตื่นเวลากลางคืนเลย บรรยากาศที่นี่ดีค่ะ เมื่อวานมีฝน วันนี้ก็เลยมีหมอก แล้วก็บรรยากาศดีช่วงเช้านี่เย็นๆนะคะ และลายอาหารตอนเช้าเนี่ย อร่อยค่ะ อร่อยทุกอย่าง กับข้าวที่นี่อร่อยรสชาติดี ต้องยกเครดิตให้เชฟที่นี่ กับข้าวอร่อยค่ะ ทุกอย่างเลย อย่าลืมนะคะ แวะมาที่นี่นะ ถ้าใครมาเขาค้ออย่าลืมนะคะ ที่นี่เป็นตัวเลือกอีกที่หนึ่งค่ะ หลับสบาย พักผ่อนเยี่ยมค่ะ เดอะคาพ๊อคค่ะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ โอ้ โอ้ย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  เฮ้ย
อยากมองมากอะมันเสียว
มันดูในกล้องมันโอ้พระร่วงมันไม่ได้สวยเข้าของจริงอะ ของจริงสวยมาก โอ้ ดอกไม้ที่ดอกไม้ข้างทางอะดอกไม้อะไรก็ไม่รู้อะ ขอโทษ หนูขอโทษหนูลืม คนขับมองไม่ได้ โอ้ ขับต้องมองทาง คือคนขับก็เสียอยู่อย่างแล้วเราแบบไม่สามารถเห็นวิวทิวทัศน์ข้างทางได้ แต่คนมาด้วยนี่ก็ เก็บข้างทางบ่อยๆก็เริ่มเวียนหัว เมารถ โอ้ สวยอะ วันนี้ลงเขาแบบไอ้นี่มากเลยเนาะ ชันมากอะ